สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาสรุปเบื้องต้นกันก่อนนะครับ สรุปเบื้องต้นก็คือว่าหนึ่งนะ ทุกคนรู้แล้วสังเกตเห็นแล้วว่าประเทศไทยเราเนี่ย วางรากฐาน ประเทศผิดเพี้ยน จึงได้มีอาการการเมืองอย่างที่ เราเห็นมันเลอะเทอะเละเทะ พึ่งพาไม่ได้ ไม่เป็นที่พึ่ง ไม่เป็นที่เชิดหน้าชูตาไม่เป็นที่ไว้ใจ ไม่มีความมั่งคั่งมั่นคงให้ประชาชนเลย เราเห็นกันแล้วนะ ถูกไหมครับ อันนี้คือสรุป สรุปคือประชาชน ทุกคนคนไทยก็รู้อยู่แล้วว่าการเมืองประเทศไทยนี่มัน ทำไมการเมืองมันเป็นอย่างนี้ได้ได้ได้ตั้งคำถามแต่ไม่รู้คำตอบ ที่รู้คำตอบนะจึงต้องให้ทุกแยกเนี่ยติดคำโตๆว่าทำไมประเทศไทยไม่ใช้ลัทธิ ประชาธิปไตยไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญทำไม ให้คนไทยไปค้นหาว่าทำไมประเทศไทยไม่ใช้ลัทธิประชาธิปไตยทั้งประกาศเป็นประเทศประชาธิปไตย แต่กลับไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญซึ่งลัทธิรัฐธรรมนูญนั้นคือ ลัทธิของเผด็จการ เผด็จการเขาจะใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญครับเขาไม่ใช้ลัทธิประชาธิปไตย ฟังผมอธิบายเข้าใจแจ่มแจ้งนะนี่คือสรุปนะ สรุปให้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้ง ทำไมประเทศไทยไม่ใช้ลัทธิประชาธิปไตย ในเมื่อล้มระบอบกษัตริย์ก็ต้องไปใช้ประชาธิปไตยถูกไหม แต่นี้ล้มระบอบกษัตริย์แต่กลับไปใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญลัทธิของเผด็จการนั่นเอง ไม่ได้สร้างประชาธิปไตยซึ่งรอเจ็ดก็บอกว่าไม่ถูกนะให้แก้ไข บอกสองปีไม่ยอมแก้แล้ว รอเจ็ดก็เลยประท้วงด้วยการ เหตุที่รอเจ็ดสละราชสละราชเพราะมันไม่มัน มันไม่ได้สร้างประชาธิปไตยเข้าใจไหมประชาชน นั่นแหละรอเจ็ดจึงจึง จึงสละราชเพราะไม่ยอมเป็นกษัตริย์ให้สิ่งที่ผิด เข้าใจนะผมพูดเนี่ยยังยังลงรายละเอียด ลงรายละเอียดแล้วยาว แล้วเวลาพูดสรุปสั้นๆเงี้ย มันจะทำให้ท่านกังขา เพราะว่าความคิดเราเนี่ย เราคนไทยถูกฝังปลูกฝังความคิดที่ผิดเกี่ยวกับการปกครอง รวมทั้งประชาธิปไตยแบบผิดๆกันมาตลอดเพราะเราใช้ประชาธิปไตยปลอมไง แล้วเวลาเจอประชาธิปไตยจริงๆแท้ๆถูกต้องเนี่ยท่านจะมึนท่านจะงงกับสิ่งที่ผมพูดนั่นแหละครับ สิ่งที่ผมพูดนี่คือประชาธิปไตยถูกต้อง เป็นประชาธิปไตยที่เป็นหลักสัจธรรม ที่ประเทศไทยละเมิด เราละเมิดด้วยนะฮะ แล้วการที่เราละเมิดทำให้คนทั้งประเทศเข้าใจว่ามันถูก อันนั้นแหละครับ เวลาผมพูดท่านก็จะงงกันอะมึนกัน นั่นแหละครับ เมื่อเจอของจริงของแท้ ของปลอมก็มึนงงเลยครับเออนั่นแหละเมื่อไหร่ท่านฟังผมแล้วมึนงงอ่ะทำไมไม่เป็นอย่างฉันคิดเอ๊ะจะเป็นอย่างนี้ใช่เหรืออะไรอย่างนี้สงสัยนั่นแหละ นั่นแหละอาการที่ท่านค้างคาสงสัยนะแล้วและไม่ได้รับการเคลียร์มาทำให้การเมืองมันเพี้ยน เพราะไม่มีใครไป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 เคลียร์มันน่ะ ก็ยังใช้สิ่งที่ผิดต่อไปไงมันก็เลยเพี้ยนส่งผลให้เพี้ยนไปเรื่อยเพี้ยนไปเรื่อยเพี้ยนไปเรื่อย มันเลยเลอะเทอะเละเทะกันอยู่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้อะไรนี่คือสรุปข้อที่หนึ่งนะคือประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรจากไอ้การเมืองประชาที่เป็นเพราะ ตั้งหลักมาผิดเพราะฉะนั้นต้องวางรากฐานใหม่ ก็คือข้อสองสรุปข้อสองคือต้องกำหนดทิ้ง ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยกำหนดทิ้งประเทศไทยปัจจุบัน นี่คือเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะนี่คือเรื่องมหาปฏิวัติเลย ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันแล้วสร้างประเทศไทยตัวใหม่ขึ้นนะเป็นอย่างนี้นะฮะ ทีนี้การจะกำหนดทิ้งมันเนี่ยก็ต้องมีการส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง เจ้าของอำนาจอธิปไตยต้องประกาศจุดยืนเพราะฉะนั้นทุกคนต้องส่งใบแสดงเจตจำนง เพราะใบแสดงเจตจำนงมันเป็นการประกาศจุดยืนอยู่สามจุดยืน แล้วออกคำสั่งด้วย นะออกคำสั่งด้วยนะฮะ ออกคำสั่งให้มีทีมสิบทีม คือขบวนกู้ชาติประจักษ์สองเลยไปรื้อล้างประเทศไทยแล้วก็สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจ อันนี้ท่านได้ออกคำสั่งแล้วท่านสั่งสั่งในใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง ทีนี้มาข้อสามสรุปข้อสามคือ เมื่อ เมื่อส่งใบแสดงเจตจำนงแล้วก็ส่งส่งไปที่ขบวนกู้ชาติประจักษ์สองแล้วขบวนกู้ชาติสองนี่แหละครับจะทำหน้าที่รวบรวมใบแสดงเจตจำนง ให้ได้สี่สิบล้านใบ ให้ได้สี่สิบล้านใบนะฮะ เราไม่ต้องเอาเต็มห้าสิบสองล้านใบและไม่ต้องเอาครึ่งครึ่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดล้านใบไม่ต้องเอาสี่สิบล้านใบคือเสียงส่วนมากเอาให้ชัดเจนเลย สี่สิบล้านใบที่นี่จะรวบรวม รวบรวมได้สี่สิบล้านใบเมื่อไหร่ก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะ เป็นกฎหมายความมั่นคงของเจ้าของอำนาจอธิปไตยนะครับเท่านั้นแหละครับรัฐธรรมนูญไม่อยู่ประเทศไทยปัจจุบันก็ไม่อยู่ นะเมื่อเมื่อประเทศไทยปัจจุบันไม่อยู่รัฐธรรมนูญไม่อยู่ถามว่ารัฐบาลอยู่ไหมเขาก็ไปโดยอัตโนมัติที่นี่ไม่ได้ไปด่าไปไล่ไปว่ารัฐบาลนะฮะ และที่นี่ผมมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด อ่ะก้าวหน้าสูงสุดนะฮะไม่ได้มาเป็นนายกแทนนายกองค์อิงนะไม่ใช่นะครับ มาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดเพื่อพาประชาชนเนี่ยไปทำการเมืองโลก งานของผมเนี่ยเป็นงานทำการเมืองโลก ไม่ใช่เล่นการเมืองน้ำเน่าอย่างที่ประเทศไทยเป็นเล่นกันอยู่ แล้วก็เล่นโดยมีศาลเป็นศาลเล่นด้วยศาลรัฐธรรมนูญก็บอกให้นายกเอาพักก่อน เนี่ยเราเล่นการเมืองกันน้ำเน่ากันอยู่ <laughs> เหี้ยพวกนี้ก็เลยไม่ได้ทำงาน ประเทศไทยก็เลยขาดผู้นำ ผมเลยมาประกาศเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดนะแล้วก็ประกาศยุบประเทศไทยทิ้งประเทศไทยเลยทิ้งประเทศไทยปัจจุบันเนี่ย แล้วสร้างประเทศไทยใหม่ ซึ่งผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นระบบระบอบมาตรฐานใหม่ที่เราจะประกาศต่อเวทีโลกเรียกว่าสี่อภิหลักไทยนำโลกนั่นเอง นะ เอาละนั่นคือข้อสามก็คือสะสมให้ได้สี่สิบล้านใบ สะสมโดยขบวนกู้ชาติสองแล้วไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงตอนนั้นประเทศไทยไม่อยู่ มาดูอันที่สาม อันที่สามนะลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะต้องมีลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะ ขึ้นมาเพื่อที่จะไป ทำการเมืองโลกนั่นเองด้วยนโยบายสี่อภิหลักไทย สี่อภิหลักไทยนี่จะทำให้ เรา มีวางมาตรฐานประเทศใหม่ วางมาตรฐานประเทศใหม่ในยุค เอ ไอ นะเป็นการเปลี่ยนยุค ทิ้งยุครัฐบาล ไปใช้ยุคประชาชนปกครองตนเอง ก่อนจะมีรัฐบาลก็ทิ้งยุคกษัตริย์ พอทิ้งยุคกษัตริย์แล้วก็มาเป็นยุครัฐบาล ต่อไปนี้ทิ้งยุครัฐบาลเป็นยุคประชาชนปกครองตนเอง อันนี้แหละครับคืองานผมงานทำการเมืองโลก เพื่อให้ประชาชนปกครองประเทศเองนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้ เมื่อประชาชนปกครองตนเองก็จะมีเมืองแบบใหม่ไลฟ์สไตล์ใหม่เรียกว่าสี่ไลฟ์สไตล์ ทุกคนจะมีวิถีชีวิตอยู่ในเมืองสี่สไตล์ นี่คือการแก้อาการของโลกที่โลกมันแข่งขันกันดุเดือด แข่งขันกันสูงนะ แล้วก็อยู่ภายใต้ chipset อยู่ภายใต้เครื่องมือไฮเทคอ่ะ แล้วก็อยู่ภายใต้ New World Order นะมันเป็นอย่างนั้น การแข่งขันแบบนี้มันทำให้โลกมันเดือด ทำให้ทรัพยากรอนาคต rare earth ข้างหน้าหายไปหมด คือเราเร่งรีบเกินไปแข่งขันกันมากเกินไปจนมันเกินความเป็นมนุษย์ เราเป็นมนุษย์อยู่ในโลก physical แต่ไอ้พวก เอ ไอ พวกอะไรเนี่ยมันอยู่ในโลกดิจิตอลอยู่อยู่อยู่ในโลกกันอีกอีกอีกโลกหนึ่งอะซึ่งมันไม่ ดังนั้นที่นี่จะประกาศอย่างนี้ เราจะไม่ตามเทคโนโลยี เทคโนโลยีมันไปไกลเกินไปแล้วเกินความเป็นมนุษย์ มนุษย์อยู่ในโลก physical เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะรักษาความเป็น physical ก็คือ เราจะเน้นวัฒนธรรม วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของมนุษย์เราต้องมีเมืองอยู่สี่สไตล์ให้หมุนเวียนกันนะเน้นวัฒนธรรม เน้นจิตวิญญาณ เน้นอาหารธรรมชาตินะเน้นการแพทย์ เน้นสุขภาพ เน้นการท่องเที่ยว เน้นประเพณีประเพณีวัฒนธรรม เน้นความเป็นมนุษย์อ่ะ แล้วทุกคนต้องส่งภาษีทุกสุขประกาศ จี ดี เอส ไม่ใช่ จี ดี พี นะ ถ้า จี ดี พี เป็นของพวกทุนนิยมพวกนี้จะทำให้โลกเกิดสงคราม เกิดการแย่งชิง เกิดสงครามการค้า เกิดอะไรก็แล้วที่ที่โลกวุ่นวายอยู่เนี่ย แล้วประชาชนซวย ประชาชนได้รับผลเสียตลอด ดังนั้นต่อไปนี้ประชาชนไม่เอาละ ก็จึงจบยุครัฐบาลไง ไม่มีรัฐบาล กลายเป็นประชาชนปกครองตนเองแล้วมาตรฐานโลกมันก็เปลี่ยน ตอนนี้โลกมันกำลังเปลี่ยน มันกำลังเปลี่ยนอยู่ เปลี่ยนระเบียบโลกใหม่ ตอนนี้โลกกำลังเปลี่ยนเนี่ย ตอนนี้ประเทศไทยต้องรีบถือโอกาส ผมเรียกช่วงน้ำขึ้นนี่รีบตัก ต้องรีบถือโอกาสตรงนี้ประกาศเป็นชาติมหาอำนาจ แล้วก็วางมาตรฐานใหม่ให้กับโลกด้วยสี่พิหลักไทยนำโลก สี่พิหลักไทยเนี่ยเราจะเปิดเผยต่อโลกทำการเมืองโลกเลยนะโดยประชาชนทำนะ ไม่ใช่รัฐบาลนะ งานนี้งานผมเป็นงานประชาชนทำกันเอง ไม่เกี่ยวกับรัฐบาล เพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆ อย่าเสือก เพราะฉะนั้นประชาชนต้องบอกหน่วยงานต่างๆ อย่ามาเสือก แต่ถ้าจะมาสนับสนุนส่งเสริมมาได้ แต่จะมาเบรกมาห้ามมาหยุดไม่ได้ อย่าเสือก นี่คือเรื่องของประชาชน ประชาชนก็จะสร้างประเทศเอง สร้างมาตรฐานประเทศใหม่ หน่วยงานราชการมันมันหมดยุคแล้ว โดยเฉพาะราชการของเรานี่โอตกยุคตกสมัย เป็นไดโนเสาร์มาไม่รู้กี่ปีก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม <laughs> โลกก็ไปถึงไหนละ แถมสร้างความเสื่อมเสียเสียหาย เอื้ออำนวยต่อนอมินี ให้ได้ประโยชน์คนไทยเสียเปรียบอยู่ล่ำไป เพราะราชการไปเล่นไปเล่นเกมการเมืองเหมือนตั้งเป็นพรรคพรรคหนึ่งพรรคข้าราชการเออแล้วก็เอาใจพวกนักการเมือง ไม่ได้เอาใจประชาชน แค่ mindset คิดนี้ก็มัน คือมันถูกของเขาอ่ะคือเขาเป็นข้าราชการก็ต้องรับใช้พรรคการเมืองมันก็ถูกของเขาแต่ที่นี่ไม่เอาพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นข้าราชการปัจจุบันนี้ต้องคิดใหม่นะ ต้องเตรียมตัว เตรียมตัวติดธงสี่พิหลักคู่กับ ธงไตรรงค์ที่แต่แต่ละสถานที่ราชการชักขึ้นอ่ะต้องชักต้องติดคู่กับธง ธงลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะครับอันนี้นี่คือบทสรุป ทุกหน่วยราชการต้องติด นะไม่ติดก็ถือว่า นะ เราก็จะไปจัดการ ผู้อำนวยการ นะผอ.หรือ อธิบดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะ อ่า หรือปลัดกระทรวงอ่า นะ ที่ไม่ได้ ไม่ได้พร้อมที่จะ ไม่ไม่ไม่ยินดีไม่พร้อมไม่ยินดีที่จะต้อนรับเจ้านายคนใหม่ว่างั้นเถอะ เหมือนเราไปเจ้านายเจ้ามาเจ้านายคนใหม่เข้ามาบ้านหลังใหม่อะไรเงี้ยแล้วคนรับใช้ไม่ยินดีต้อนรับท่านจะเอาไว้ไหมก็ไม่เอาไว้ใช่ไหมเหมือนกันข้าราชการไม่ได้ยินดีต้อนรับประชาชนนี่ครับเออ เข้าใจยังเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะไม่เอาไว้เหมือนกันเข้าใจไหม เออแจ้งให้ทราบ แล้วอย่างประชาชนมีข้าราชการของเราเอง คือระบบระบอบใหม่เนี่ยระบอบธรรมาธิปไตย มีมีข้าราชการตัวเองเนี่ย อ่ะก็คือ เดี๋ยวจะอยู่ใน ในสรุปอีกอันหนึ่งอันนี้มันสรุปข้อที่ห้า สรุปข้อที่ห้าคือประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจดังนั้นต้อง วางรากฐานประเทศไทยใหม่ด้วยนโยบายสี่ปีหลักไทยนี่เอง สรุปสี่สี่สี่ข้อสรุปเบื้องต้นนะ หนึ่ง คนไทยเห็นอาการของประเทศไทยก็รู้แล้วว่ามันประเทศไทยปลอม ต้องทิ้งนะต้องทิ้ง คือคือเห็นอาการแล้วรู้แล้วมันเป็นอย่างนี้เราเราเราเห็นแล้วเราชัดเจนแล้วแต่เราไม่แต่เราไม่รู้จะทำยังไงจะออกอย่างไรไม่รู้วิธีแต่ที่นี่รู้วิธีที่ไม่รู้ข้อสองเมื่อรู้แล้วมันเลอะเทอะเละเทะ ก็สั่งยุติสิ้นสุดนั่นเองข้อสองคือกำหนดที่สิ้นสุดโดยส่งใบแสดงเจตจำนงนั่นเองนะโดยส่งใบแสดงเจตจำนง นะ อันที่สาม ทุกคน ส่งใบแสดงเจตจำนงเพื่อ ไปให้ถึงสี่สิบล้านใบและขบวนกู้ชาติสองก็จะไป ไปทำเปลี่ยนแปลงประเทศเอง นะ แล้วก็อันที่สี่ อันที่สี่นะฮะ อ่า ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเนี่ยทำการเมืองโลก ด้วยนโยบายสี่พิหลักไทยนะไปทำการเมืองโลกนะ เพื่อจะลดโลก เดือด ลดภาวะสงครามของโลกลด เศรษฐกิจวุ่นวายเนี่ยประเทศไทยจะฉุดเศรษฐกิจโลกเอง ฉุดได้อย่างไรเดี๋ยวไปดูอะไรข้างใน นะฉุดได้อย่างไรประเทศไทยนี่จะฉุดเศรษฐกิจโลกเอง ตอนนี้เศรษฐกิจมันถดถอยอยู่ประเทศไทยประกาศ ต้องประกาศเป็นชาติมหาอำนาจนะ ด้านสันติธรรมแล้วจะฉุดเศรษฐกิจโลกเองเพราะจะมีชาติต่างๆมาสมัครเป็นชาติสมาชิกกลุ่มการค้ากัลยาณมิตรแล้วกลุ่มชาติการค้าการกัลยาณมิตรเนี่ยจะฉุดเศรษฐกิจโลกเอง ด้วยนโยบายสี่พิหลักไทยนะอันที่ห้าก็คือประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจด้านสันติธรรมก็นี่แหละครับเราต้องประกาศ นะเพื่อวางรากฐานประเทศไทยใหม่และวางรากฐานโลก ใบใหม่เพื่อเข้าสู่ เข้าสู่ เข้าสู่โหมด ของโลกเข้าสู่โหมดสันติธรรมที่จะต้องเกิดเมื่อถึงช่วงของศาสนาพุทธขึ้นสูงสุด เป็นช่วงมงกุฎศาสนา ช่วงสามสิบ สามสิบปีขึ้นกับสามสิบปีลงนะถือเป็นช่วงมงกุฎหรือหรือช่วงช่อชฎานะหรือยอดชฎาของ ของทางทาง ทางเอเชียทางประเทศไทย ถ้าทางฝรั่งเขาเรียกมงกุฎทางประเทศไทยเรียกว่ายอดชฎานะอันเนี้ย ไอ้ช่วงยอดแหลมสามเนี่ยช่วงขึ้นกับช่วงลงเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมมันแหลม เราถือว่าเป็นช่วง ยอด ชฎา อ่า หรือช่วงมงกุฎ นะ อ่าโลกต้องสู่โหมดสันติดังนั้นประเทศเราประเทศพุทธจึงต้องเสนอ แผนสันติธรรมให้กับโลก ด้วยการที่ประเทศไทยประกาศเป็นชาติมหาอำนาจเพื่อจัด จัดระเบียบโลกเหมือนกันประเทศไทยจัดระเบียบโลก นะเราต้องการเป็นชาติมหาอำนาจเบอร์สามเพื่อจัดระเบียบโลกใหม่ เข้าสู่ช่วง เข้าสู่ช่วง ยอดชฎาหรือยอดมงกุฎ ของศาสนาพุทธ คือเป็นศาสนาสันติก็ต้องสันติก็ต้องมีแผนที่จะให้โลกสันติ ก็โดยการประกาศรับสมัครชาติสมาชิก เพื่อมาทำการค้าในระบบการค้า ทุนสมมาตร นะชาติสมาชิกทั้งหลายก็จะรวมตัวกันเรียกว่ากลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรนั่นเอง ใช้ระบบการค้าทุนสมมาตรแทนทุนนิยม นี่แหละคือเรื่องใหม่ที่ประเทศไทยต้องประกาศต่อเวทีโลกนะครับอันเนี้ยบทสรุปห้าข้อเนี้ยนะครับ เอาละทีนี้ก็มา ที่นี้ต้องการทีมงาน ทีมงานที่หนึ่งคือทีมงานที่เป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เพราะว่างานของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นเป็นงานใหญ่ต้องการทีมใหญ่นะ ทีมใหญ่นะครับอ่าอันที่สองก็คือ ทีมกู้ชาติพระเจ้าตากสองมีสิบทีมมีสองร้อยสามสิบคน นะแล้วก็อีกการหนึ่ง ตำบลทุกตำบลต้องจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจเพื่อเป็นข้าราชการของระบบระบอบใหม่ เพื่อจะใช้ในยุค เอ ไอ นั่นเอง นะครับ ก็เชิญเจ้าบ้านตื่นตัว ปลุกลูกบ้าน ด้วยกันทั้งหลายทั้งทั้งลูกบ้านและชาวบ้านทั้งหลายในแต่ละตำบล รีบจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ เพราะที่นี่ไม่มีกำนันไม่มีผู้ใหญ่บ้านไม่มีอบตนะจะมีแต่องค์การตำบลมหาอำนาจ สี่นะหน่วยงานนะครับประสานทั้งหลาย ที่อยากจะร่วม ก็ก็เชิญครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพไทยไม่ว่าจะเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็น ตำรวจไม่ว่าจะเป็น จิตกลุ่มจิตอาสาต่างๆนะร่วมประสานกันได้นะเพราะฉะนั้นจะมีสี่ สี่ สี่ทีมเนี่ยแหละ ทีมที่สี่คือทีมหน่วยงานต่างๆ กลุ่มต่างๆอยากจะร่วมก็มาร่วม อันที่หนึ่งนั้นเป็น ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ เป็นทีมของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นทีมที่ใหญ่ก็เชิญเข้ามาเพื่อที่จะจัดอีเวนต์ต่างๆอบรมแล้วก็รณรงค์แล้วก็แสดงและก็สาธิตระบบระบอบปกครองใหม่อย่างเงี้ยนะ อันที่สองก็คือขบวนกู้ชาติพระจักรสองอันนี้เป็นรื้อล้างประเทศไทยแล้วก็สร้างประเทศไทยบริหารประเทศ ทำหน้าที่เป็นรัฐบาลนะ รัฐบาลนะที่มีอำนาจสามดุลก็เรียกเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล ทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเฉพาะกาล หรือเป็นคณะรัฐาธิปัตย์ที่นี่จะเรียกคณะรัฐาธิปัตย์ ไม่เรียกรัฐบาลเฉพาะกาล นะ นะเพราะรัฐ รัฐบาลเฉพาะกาลมาชั่วคราวอ่ะอยู่ไม่นาน แต่นี่อยู่ยาวถึงอยู่นานอ่ะถึงสิบปีอ่ะ ถึงสิบปีแต่ช่วงสองปีแรกจะเต็มร้อย พอปีที่สามจะลดลงมาเหลือครึ่งหนึ่งแล้วให้ประชาชนปกครองตัวเองครึ่งหนึ่งเพราะที่จะสอนประชาชนปกครองตัวเองไง เพราะฉะนั้นปีที่สามประชาชนจะปกครองตัวเองแต่ก่อนประชาชนจะปกครองตัวเองก็ต้อง ก็ต้องเรียนอบรมกันใหม่ที่นี่จะอบรมประชาชนสองปีอ่ะดังนั้นทุกคนต้องไปโรงเรียนกันผู้ใหญ่ทุกไปโรงเรียนเก้าโมงเช้าเรียนที่โรงเรียน อ่ะถึงเที่ยงเลิก อาทิตย์หนึ่งสองครั้ง หรือสามครั้งแล้วแต่จัดนะเป็นอย่างนี้แล้วแต่ แล้วแต่อันไหนจะเพิ่มความเข้มข้นนะ อันนี้ต้องปรับประชาชนใหม่อัปเดตประชาชนใหม่เพราะเราจะส่งออกประชาชนเนี่ย เราจะส่งออกประชาชนเป็นสินค้าแทนสินค้าส่งออกนะไอ้สินค้าส่งออกนะไม่ใช่ของประชาชนเป็นของพวกนายทุน เป็นของต่างชาตินะแล้วประกาศ จี ดี พี ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไร คราวนี้ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศไม่เอาละประชาชนชาวบ้านทั้งหลายไม่เอาชาวบ้านจะอบรมตัวเองใหม่ แล้วก็ไป แล้วก็ส่งออกประชาชนนี่แหละชาวบ้านที่ถูกอบรมแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญแล้วเป็นช่างฝีมือ แห่งชาติแล้วพูดง่ายเป็นช่างฝีมือแห่งชาติก็เป็นนักลงทุนแห่งชาติ เป็นนักลงทุนนักอุตสาหไอ้นัก นักลงทุนนัก invention นัก ครีเอทีฟทั้งหลายอะไรเงี้ยนั่นแหละไปสร้างประโยชน์ก็คือไประดมทุน ต่างประเทศเลยนะ วางรากฐานใหม่สร้างอาณาจักรใหม่ทุกคนต้องไปสร้างเมือง ในต่างประเทศที่เป็นชาติสมาชิกเหมือนกันสร้างสี่เมืองสร้างสี่ตายเหมือนกัน เราเนี่ยแหละไปสร้างเมืองในแต่ประเทศ วางระบบการเป็นอยู่ใหม่วางระบบจราจรใหม่ ระบบการเงินก็ใช้เงิน ใหม่เป็นเงินสกุลสันติธรรมของประเทศไทยดังนั้นประเทศจะฉุดเศรษฐกิจโลกด้วยเงินสันติธรรมเป็นเงินสกุลเงินใหม่ นะเป็นแบบนี้ ส่วนเงินบาทเป็นเงินสกุลของ ประเทศไทยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะจะมีเงินใหม่เพิ่มมาคือเงินสกุลสันติธรรมนั่นเองเพื่อใช้ในการซื้อขายกัน อ่าคงเห็นภาพแล้วนะทีมงานเนี่ยต้องการทีมงาน สำคัญเลยต้องการทีมงานแรกก็คือลัทธิครอบครัวไทยอำนาจก่อน ท่านใดที่ เป็นผู้จับได้ไล่ทันเป็นผู้ชอบอีเวนต์ชอบประท้วงชอบ ที่เป็นม็อบทั้งหลายนะขอให้สลายหมด ที่นี่ห้ามแสดงตัวเป็นสีแดงสีเขียวสลิมอังกฤษ ท่านทิ้งอุดมการณ์เก่าไม่ได้เพราะมันใช้ไม่ได้หรอกในยุค เอ ไอ ท่านต้องมาเรียนรู้ใหม่นะต้องเข้าเรียนรู้มาอบรม มาอบรมเนี่ยแล้วไปลงยังโรงเรียน ไปอบรมครูที่โรงเรียนอีกให้ครูอบรมคนในตำบล นั่นน่ะเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้เงินที่เนี่ย เอาเงิน มันมีเงินที่ต้องขายสินค้า เช่นขายธงขายแท่นฐานอำนาจคือบ้านทุกหลังต้องซื้อแท่นฐานอำนาจแต่แท่นฐานอำนาจมันผลิตไม่ทันแท่นฐานอำนาจจะจะใช้อีกสองปีอ่ะท่านประชาชนจะปกครองตัวเองอีกปีที่สามอ่ะเพราะฉะนั้นยังมีเวลาอีกสองปี ที่แต่ละตำบลจะผลิตคือให้คนไทยผลิตกันเองนี่แหละ ก็ค่อยผลิตทยอยไปแต่ละบ้านสองปีเต็มทุกประเทศทุกทุกบ้านได้ได้หมด เริ่มผลิตตั้งแต่บัดนี้เลยนะแท่นฐานอำนาจ นะมันมีหลายแบบหลายราคาแล้วแต่บ้านหลังไหนจะเลือกเอา แต่ไอ้ธงเนี่ยทุกบ้านต้องสั่งซื้อทันทีเลยทุกบ้านเลขที่สั่งซื้อธงก่อน เอาธงไปติดหน้าบ้านก่อนติดเพื่อประกาศว่าเป็นสภาชั้นสูงนั่นเองเพราะฉะนั้นต้องสั่งซื้อธงก่อน ธงลัทธิไปติดหน้าบ้านก่อน ติดที่บ้านเนี่ยเพื่อให้อัปเดตบ้าน แล้วคนในบ้านก็จะถูกอัปเดตยกระดับไปด้วยไปในตัว ส่วนลูกบ้านแต่ละคนต้องสั่งซื้อของขวัญธิปไตยซื้อกล่องของขวัญธิปไตย ซื้อของขวัญให้ตัวเองว่างั้นเถอะ ซื้อของขวัญให้ตัวเองก็เหมือนกับซื้อของขวัญให้ตัวประเทศนั่นเอง ในของขวัญมีอะไรก็ไปดูรายละเอียดข้างใน จะมีใบแสดงเจตจำนงที่ท่านต้องต้องใช้เพื่อสมัครเป็นประชาชนคนไทยตัวจริงและสมัครเป็นมนุษย์ทองคำวินัยและได้ตำแหน่งประมุขฝ่ายปกครอง นั่นแหละครับมันเป็นเรื่องใหม่หมดเลยท่านต้องเรียนรู้ใหม่ปรับตัวกันใหม่หมดเลยเข้าสู่โลก โลกยุคใหม่ที่ประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจและท่านก็สมัครเป็นคนไทยตัวจริง มาเป็นเจ้าของประเทศเองเลยเป็นตัวประเทศเลย สมัครมาเป็นตัวประเทศเป็น centralize เองเลยไม่ต้องหนีไป decentralize นะ เพราะท่านมีตัวค่าตัวยี่สิบล้านบาท คือที่นี่ให้ท่านมีค่าตัวเลยนะยี่สิบล้านบาทเหมือนเหมือนกับท่านไม่ต้องสะสมเงินทีละบาททีละบาทไปจะครบหนึ่งล้าน ไปจะครบยี่สิบล้านอ่ะ เอากี่ปีถึงจะได้ยี่สิบล้านแต่ที่นี่ให้ท่านไปเลยยี่สิบล้าน พอให้ไปแล้วเนี่ยท่านจะเอามาใช้ท่านต้องมีเงื่อนไขเออถ้าไม่ใช้มันก็อยู่เหมือนเดิม อยู่สิบปียี่สิบปีมันก็อยู่เหมือนเดิมราคาเท่าเดิมไม่ขึ้นไม่ลง อ่ะเข้าใจนะ อ่าละ สรุปนี่พอจะเข้าใจไหมครับสรุป สรุปมีสรุปก็คือหนึ่ง เราเห็นอาการประเทศไทยแล้วว่ามันเลอะเทอะเละเทะ สอง คือสรุปว่ามันเลอะเทอะเละเทะแล้วเป็นเป็นประเทศรัฐล้มเหลว แล้วที่มันมีชีวิตอยู่นี่ก็เรียกว่าเป็นรัฐซอมบี้ มันถูก ถูกคำคำเวทมนต์คาถาของรัฐธรรมนูญ ไล่เวทมนต์ให้มันดำเนินอยู่ตอนนี้เนี่ย มันก็คือรัฐซอมบี้นะแต่ดำเนินอยู่ได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญไล่เวทมนต์ให้มันเป็นมันก็เลยเป็นอย่างอาการที่ประเทศเราเห็นนั่นแหละครับ เราจะทิ้ง นะ สองคือกำหนดทิ้ง คือหนึ่งเห็นอาการแล้วสรุปแล้วว่าอ๋อมันเป็นเป็นมันเป็นรัฐล้มเหลวมันเป็นรัฐซอมบี้อยู่ สองกำหนดทิ้ง อ่ะกำหนดทิ้งนะฮะไม่ใช้ต่อไปแล้วเป็นอย่างนี้นะ เมื่อกำหนดทิ้งแล้วต่อไปก็ทำไม เขาก็ต้อง ส่งใบแสดงเจตจำนงนะส่งใบแสดงเจตจำนงทุกคนต้องส่ง นะส่งใบแสดงเจตจำนงเพื่อให้เกิดเพื่อให้สิบทีมมีสิบทีมเกิดขึ้นคือขบวนกู้ชาติตักสองเลย ขบวนกู้ชาติตักสองก็จะไป ไปรวบรวมให้ได้สี่สิบล้านใบแล้วไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงพอประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเท่านั้นน่ะขบวนกู้ชาติตักสองสิบทีมก็จะได้อำนาจสามดุล ได้อำนาจสามดุลจึงไปรื้อล้างประเทศไทยปัจจุบันนี้ได้แล้วสร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจได้นะต่อมาอันที่สี่ก็คือ อ่า ลัทธิครอบครัวไทยอำนาจก็จะประกาศทำการเมืองโลกใช้ลัทธิสี่พิหลักไทยนำโลกแล้วไปทำการเมืองโลกเลยนะเป็นแบบนี้นะฮะ เราเป็นแล้วแล้วแล้วการที่อยู่เมืองสีตายเป็นการแก้อาการของโลกไฮเทค คือไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้โลกไฮเทคอ่ะ คือปกติปกติเราอยู่โลกภายใต้ไฮเทคนะคือ chipset มันละเอียดเท่าไหร่เก่งเท่าไหร่ พอพูดง่ายๆเราอยู่ภายใต้โลกไฮเทคที่มีรัฐบาลที่เป็นโจรที่สุดมาควบคุมมันก็ไปคุม เอ ไอ คุมหมดคุมการเงินคุมอะไรหมดเลยก็พูดง่ายประชาชนเสร็จ ถ้าไม่เลือกเส้นทางผมประชาชนเสร็จหมดเป็นทาสไปตลอดกาล ไปตลอดกาลเลยนะครับ ทั้งโลกเป็นทาสไปตลอดกาลเลยเพราะว่า เมื่อมันคุม เอ ไอ แล้วมันก็คุมหมดเลย คุมเรียบร้อย เอ ไอ คุมทั้งเศรษฐกิจคุมทั้งไงเพราะมันเป็นโจรที่สุดไงประชาชนยังไปเลือกตั้งอยู่ แต่งานผมไม่มีการเลือกตั้งนะจบสิ้นหมดยุคสสหมดยุคเลือกตั้ง กลายเป็นยุคประชาชนสถาปนาตัวเองเป็นประมุขฝ่ายปกครอง อันเนี้ย โลกทั้งใบประเทศอื่นก็อยากเรียนตามประเทศไทย เราก็จะให้เขาตามหลังประเทศไทยอีกสิบปีก็จึงจะเป็นได้ประเทศไทยนำร่องไปก่อนสิบปี ทำตัวอย่างให้เขาเห็นสิบปีก่อน แล้วจึงจึงปลดปล่อยให้ประเทศอื่นได้ ได้เป็นอย่างประเทศไทยปกครองประชาชนปกครองตัวเองไม่มีรัฐบาล นะแล้วรัฐบาลที่เราไปติดต่อแต่ละประเทศนั้นก็จะเซเยสเพราะเขายินดีจะเป็นรัฐบาลสุดท้ายซึ่งเขาไม่ต้องไปจัดเลือกตั้ง สิบปีเขาไม่ต้องเลือกตั้งอีกสองสมัยรัฐบาลไหนก็ยินดีนะไม่ต้องจัดเลือกตั้งได้เป็นรัฐบาลไปเลยสองสองสมัยเพียงแค่ตกลงกับประเทศไทยเออแล้วก็เป็นรัฐบาลสุดท้าย <coughs> ที่ได้เป็นรัฐบุรุษของประเทศนั้นเลยก็คือทำให้ประชาชนได้ปกครองตัวเองอ่ะประชาชนก็ยินดีพอใจกับรัฐบาลที่เป็นแบบนี้เข้าใจนะ อ่าอันที่ห้าก็คือประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจดังนั้นต้องประกาศเป็น ชาติ มหาอำนาจไปถือดุลที่สามของโลกนั่นเอง นะ ซึ่งต้องวางรากฐาน โลกกันใหม่ ด้วยสี่หลักไทยเนี่ย นะ ผมพอเห็นภาพแล้วนะ ทีนี้ต้องการทีมงานไงทีมงานก็ต้องการลัทธิครอบครัวไทยอำนาจต้องการทีมงานลัทธิครอบครัวไทยอำนาจ นะแล้วก็ต้องการอีกทีมหนึ่งก็ทีมขบวนกู้ชาติประตักสอง นะมีสองร้อยสามสิบคน ส่วนอีกทีมหนึ่งก็ทีมในทุกตำบลมีสองร้อยสามสิบคนเหมือนกันทุกตำบลท่านก็เอาสองร้อยสามสิบไปคูณ แปดพันห้าร้อย ตำบลก็จะได้ตัวเลขจำนวนคนออกมานั่นแหละคือข้าราชการ ของระบอบใหม่ที่จะทำงานแทนข้าราชการปัจจุบันซึ่งเช้าชามเย็นชาม ทำงานไม่ได้เรื่องไม่มีประสิทธิภาพหมดยุคแล้วรัฐบาลปัจจุบันนี้หมดยุคนะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็หน่วยงานใดๆอยากจะร่วมเช่นกองทัพไทยสถาบันพระมหากษัตริย์ ตำรวจ แล้วก็จิตอาสาต่างๆก็เชิญครับยินดีต้อนรับที่นี่นะเอาละคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ แจกแจงให้ทราบแล้วว่าสรุปเป็นอย่างไร เราต้องมีทีมใครอยากร่วมก็แสดงตัวแสดงตนมานะครับผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาศักดิ์ยินดีต้อนรับท่านสวัสดีครับ